สำหรับเมนูในอาทิตย์นี้นะคะ เป็นปลาจาระเม็ดทอดราดซอสมะขามค่ะ สาเหตุที่นำเมนูนี้มาเนี่ยปลาจาระเม็ดเนี่ยเป็นปลาที่มีเนื้อละเอียด เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคนจะนำมาใช้สองอย่าง หนึ่งคือนำมานึ่ง สองคือนำมาทอด ทีนี้ซอสมะขามเนี่ยจริงๆซอสมะขามเนี่ยเป็นซอสเรียกว่าเป็นซอสหลักอย่างหนึ่งของไทยเลยก็ได้ ซอสหลักอย่างหนึ่งของไทยเช่นอะไร ซอสมะขามเนี่ยเป็นตัวหลักที่เอามาสามารถว่าใส่องค์ประกอบขึ้นมาแล้วทำให้รสชาติแตกต่างกันได้เยอะ ตัวอย่างหนึ่งที่เห็นบ่อยๆสำหรับซอสมะขามคือน้ำปลาหวาน น้ำปลาหวานเนี่ยก็คือเอาไปใส่บางทีเนี่ยคือใส่หอมแดงใส่พริกเข้ามาก็มาจิ้มกับผลไม้ ทีนี้ในวันนี้เนื่องจากว่าเรามีปลาทอด ทางร้านเนี่ยเราก็มองว่าปลาเนี่ยอยู่กับขิงเราน่าจะเป็นรสชาติที่ไปด้วยกันแล้วอร่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำปลาหวานที่เรานำมาทานกับปลาวันนี้เราจะลดส่วนประกอบของน้ำตาลลง ในขณะที่เราเพิ่มขิงขึ้นมาเพื่อให้ได้กลิ่นแล้วก็ความเผ็ดนิดๆค่ะอยู่ในน้ำที่ราดปลา
ครับวัตถุดิบหลักอย่างแรกก็คือครับปลาจาระเม็ดตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะมีซอสก็จะเป็นน้ำตาลโตนดนะครับ ขิง แล้วก็น้ำมะขามเปียก น้ำปลานะครับผม ปลาจาระเม็ดนะครับเป็นปลาทะเลฉะนั้นเราต้องเลือกที่ตาที่มีความใสนะครับแล้วก็มีกลิ่นทะเลก็มีกลิ่นไม่คาวนะครับผมแล้วก็ตัวก็จะมีความวาวตรงนี้นะครับผมถือว่าเป็นปลาที่สดจริงๆปลาจาระเม็ดมีความพิเศษนะครับซึ่งปลาจาระเม็ดเนี่ยเป็นปลาที่เนื้อนิ่มนะครับสามารถที่จะทอดก็อร่อยแล้วก็นึ่งก็อร่อยเหมือนกันนะครับ ขั้นตอนแรกของเราที่ทำนะครับเป็นน้ำปลาหวานซึ่งน้ำปลาหวานในเมนูที่เราทำตอนนี้นะครับเป็นน้ำปลาหวานที่จะมีรสชาติที่ไม่เหมือนกับน้ำปลาหวานที่เราทานกับสะเดาซึ่งจะมีความหวานมากขึ้นนะครับแต่ว่าน้ำปลาหวานวันนี้มีความเปรี้ยวความเค็มแล้วก็หวานน้อยๆแล้วก็มีความหอมของขิงที่เข้าไปในน้ำปลาหวานที่นี่นะครับเมื่อราดกับปลาแล้วเนี่ยปลากับขิงเนี่ยมันจะเข้ากันได้ดีนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับเรานำน้ำตาลปี๊บนะครับหรือว่าเรียกน้ำตาลโตนดนะครับใส่ลงไปในหม้อนะครับแต่ระหว่างนั้นยังไม่ต้องเปิดไฟนะครับผม หลังจากนั้นเรานำมะขามเปียกใส่ลงไป ตามด้วยน้ำปลานะครับ จากนั้นค่อยๆคนนะครับแล้วก็เริ่มเปิดไฟ ใช้ไฟอ่อนนะครับไฟอ่อนไม่ใช้ไฟแรงใช้ไฟอ่อนเคี่ยวไปเรื่อยๆจน น้ำปลาหวานที่เราได้เนี่ยมีสีใสถือว่าใช้ได้ครับผมสังเกตเห็นไหมครับตอนนี้น้ำปลาหวานของเราสีของน้ำตาลน้ำมะขามเปียกน้ำปลาจะกำลังเข้ากันแต่ว่าความใสยังไม่มีเห็นไหมครับตอนนี้ต้องใช้ไฟอ่อนถ้าไฟแรงนะครับก็อาจจะทำให้น้ำตาลเราไหม้ได้เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ บางท่านที่มีน้ำตาลโตนดที่มีความแข็งก็สามารถทุบให้เป็นเล็กๆชิ้นเล็กๆเพื่อได้ง่ายต่อการที่จะละลายด้วยความรวดเร็วนะครับในการในการปรุงอาหาร ในระหว่างที่เรารอน้ำปลาหวานเคี่ยวนะครับเรามาเปิดไฟสำหรับทอดปลาทิ้งค้างไว้เลยครับไฟที่พอดีนะครับก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาขึ้นไปนะครับถ้าเราอยู่ที่บ้านแล้วก็ใช้เตาธรรมดาก็คือว่าดูที่ว่าน้ำมันเริ่มนิ่งถ้าน้ำมันเริ่มมีควันถือว่าความร้อนร้อนมากเกินไปก็ดับไฟนิดนึงก็มีวิธีอีกวิธีนึงคือเอาน้ำมันใหม่นะครับใส่ลงไปไอ้อุณหภูมิของน้ำมันเนี่ยจะลดลงไวกว่าที่เราจะรอให้มันเย็นโดยอุณหภูมิปกตินะครับ ข้อระวังอีกอย่างหนึ่งครับของการทำน้ำปลาหวานเนี่ย เวลาที่เขาเดือดเนี่ย เขาจะเดือดขึ้นมาเยอะมากฉะนั้นเราต้องระวังให้ดีใช้ไฟที่อ่อนแล้วก็ต้องคอยคุมไฟตลอดเวลาถ้าเราปล่อยให้เขาเดือดเนี่ยเขาจะล้นพอล้นปั๊บเนี่ยการทำความสะอาดในเตาเนี่ยก็จะยากพอสมควร น้ำปลาหวานเดือดปิดไฟได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะนำปลาลงไปทอดนะครับแต่ก่อนจะทอดเนี่ยเพื่อเพิ่มรสชาติให้เนื้อปลาเนี่ยเราจะโรยเกลือนิดหน่อยทั้งสองด้านนะครับผมจากนั้นเรามาบั้งปลานะครับเพื่อที่ให้มันสุกง่ายขึ้นนะครับแต่เนี่ยเขาบั้งมาแล้วส่วนหนึ่งแต่ว่าผมจะเพิ่มตรงนี้ ตรงกลางนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเพิ่มรสชาติใส่เกลือนิดหน่อยครับ หลังจากที่เราโรยเกลือบนตัวปลาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เปิดไฟครับแล้วก็พร้อมที่จะทอดสังเกตดูน้ำมัน นิ่งแล้วนะครับถือว่าโอ้ยตรงนี้โอเคใช้ได้การทอดปลาเนี่ยนะครับจะต้องใช้ไฟที่ กลางจนถึงแรงนะครับผมแล้วเวลาทอดเนี่ยเวลาที่ปลาเนี่ยยังไม่เซ็ตตัวดีนะครับอย่าเพิ่งพลิกนะครับถ้าพลิกไปเนี่ยเนื้อจะเละวิธีที่สังเกตว่าปลาสุกได้ที่แล้วดูสีของปลาก็ได้นะครับจะเป็นสีเหลืองทองอย่างนี้เรียกว่าใกล้แล้วนะครับผมแต่ว่าเราต้องการให้ปลาเนื้อปลาของเราเนี่ยสีทองอีกนิดนึงครับแล้วก็ได้ครับถ้าใครยังไม่ชอบกรอบๆคืออย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ อันนี้คือปลาที่ทอดจากที่เราต้องการแล้วนะครับผมสีจะเป็นเหลืองทองแล้วมีความ กรอบแล้วก็แห้งนะครับผม ขั้นตอนต่อไปเรามาทำซอสน้ำปลาหวานขิงกันนะครับผมขั้นตอนแรกก็คือเอาน้ำปลาหวานที่เราเคี่ยวเนี่ยครับมาตักตักมาไว้สังเกตนะครับว่าน้ำปลาหวานที่เราได้เนี่ยจะใสกว่าตอนแรกนะครับสองทัพพีนะครับผมพอเรียบร้อยแล้วตรงนี้แล้วนะครับเราก็พักไว้แล้วเราก็จะไปซอยขิงต่อขิงที่เลือกเนี่ยครับเป็นขิงที่ขอให้มันแก่สักหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ต้องแก่จัดมากนะครับผมเขาเรียกว่าขิงแบบขิงท้องตลาดทั่วไปเนี่ยครับครับแล้วก็มาซอยให้เป็นแว่นเล็กๆเท่ากับก้านไม้ขีดไฟเนี่ยนะครับผม หลังจากที่เราซอยขิงเรียบร้อยแล้วนะครับผม เรานำขิงที่ได้เนี่ยนะครับไปใส่ลงในน้ำปลาหวานแล้วนะครับใช้ไฟอ่อนนะครับ เคี่ยวขิงที่กับน้ำปลาหวานนะครับให้น้ำปลาหวานของเราเนี่ยมีกลิ่นขิงออกมาถือว่าใช้ได้แล้วครับถ้าเป็นไฟแรงเนี่ยน้ำปลาหวานเราอะสีจะเป็นสีจะคล้ำมันจะไม่สวยนะครับ ให้มันเดือดอีกสักรอบหนึ่งก็ถือว่าใช้ได้
สำหรับเมนูนี้นะคะ สามารถมาทานได้ที่ร้านข้าวทั้งสองสาขาค่ะ เรามีร้านอยู่ที่เพลินจิตนะคะ ในซอยต้นสน แล้วก็เอกมัยซอยสิบค่ะ